สวัสดีครับผมพบกับผม Ticker Gaming นะครับและนี่ก็อยู่ในเกมเอ่อ Oscura กับแสงที่หายไปนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ อยู่กันใน part ที่ สาม แล้วนะครับ ไปชมกันเลย เดี๋ยวเขาจะเก็บหินสีเหลืองนะครับ อ๋ออ๋ออะไรวะ มาถึงก็เอาแล้วครับ โอ้โห ใจเย็นก็ได้โอเค เรากดใช้เพื่อไอ้กด spacebar เพื่อใช้นะครับ โอเคครับนี่คือพลังของมันนะครับ ทำให้ ยังไงอะเหมือนกับตาลปัตรโอเคครับ จึ๊บจึ๊บ แม่พาที่แล้วมึงแดกกูไม่ได้แดก แล้วก็ จึ๊บ แล้วก็ชึบ อันนี้ก็รอรอให้มันตายก่อน เพื่อความปลอดภัย โอเค อันนี้ก็เดินมานี่ครับ ชุบพวกโอ้ ไม่ธรรมดา Oscura โหดมากเลย เราก็รอตอนนี้ฮะ ชีฟ โอเค โอ้โหตอนนี้ค่อนข้างยากนะครับ ต้องใช้สมาธิชั้นสูงครับผม ชึบโอเคง่ายมาก โอเคครับมันง่ายครับ <laughs> ไม่ยากอย่างที่ผมพูดนะครับ นี่กระโดดไป เดี๋ยวก็รอมาก็เฮ้ยชึบชึบเนี่ยโอ้โหแบบ นะ ก็โอเคอ่ะ นี่ เดินไป นี่ก็ กระโดดขึ้นไปเก็บโอเคครับ ชึบ นี่คืออะไร เราก็ขึ้นไปครับ อ๋อเหมือนว่าเป็นที่การช่วยเรานะครับ ถือว่าดีทีเดียว เก็บ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราต้องรอป่ะอ๋อเราขึ้นไปรอข้างบน ทางต่อไปเจ้าหนู โอเคกดไปข้างบนครับ ต้องรีบแล้วมั้งตรงนี้อ๋อขึ้นมานี้ก่อนครับรอโอเค อะไร เฮ้ยอ๋อตายเลย เฮ้ยอย่าพึ่งอ๋อ เฮ้ยอย่าพึ่งลืมโอเคครับเราก็ต้องมาเร็วๆครับ เหมือนต้องรอตรงนี้นะครับ เราขึ้นรอโอเค หรือว่าแผนของผมใช้ได้นะครับ หรือว่าตัวเกมกำหนดอย่างนี้อยู่แล้ววะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันโอเค ลุยขึ้นไป เอ่อพอเล่นได้สักพักนี่นะผมรู้สึกมึนหัวนะครับ อันไหนไปข้างล่างไหนไปข้างบน <laughs> โอเค ผมต้องรอให้มันมาแบบวิ่งไปถึงตรงนี้เลยอะ ตัวเนี้ย เพราะเราขึ้นไปก็ไม่ได้ครับ โอเคโอ้ มามา อะไรกระทิงกระทิงหรือกวางอินเดียเราเดินครับกระโดดไปสวยงามครับ เก็บ แล้วเรารีบไปดีกว่า แหมมีหนามด้วย ไม่ได้แดกหรอกฮะ โอเคเราลงไปครับ เฮ้ย มีตรงนี้ด้วย เฮ้ยอย่าพึ่ง อืม What the fuck is this? โอเคแล้วก็กระโดดไปครับ ตอนนี้แล้วก็ใช้สมาธินิดนึง ผมจะเล่นเงียบๆสักพักนะครับ โอเคครับเราก็ผ่านไปได้นะครับ <laughs> ตรงนี้เป็นที่ที่ต้องใช้สมาธินะครับ แล้วก็ไปกันต่อ ขึ้นโอ้โหเกือบแล้ว เมื่อกี้นิดเดียวเท่านั้น โอ้โหไอ้นี่อีกแล้ว ผมไม่ชอบตรงนี้นะครับพูดเลย เนี่ยเป็นไงล่ะเราแบบดิจิตอลนะครับเราก็รอนี้ครับ รอมาฉายแสง นี่ครับโอเคสวยงามครับ ไม่น่ามีอะไรนะตรงเนี้ยอย่ามาเสียบกูนะ โอเค ขึ้นมาข้างบน ปุ๊บปุ๊บ ชึบอ่าโอเคครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ เปิดประตูครับ โอเค มันก็จะมีกล่องมาขวางเรานะครับแล้วก็ดันมันไปครับ ลองกด spacebar ดูซิมันทำให้ลอยขึ้นไปได้ไหม โอเคครับโอ้ยเยอะ เอาใหม่มา โอเคครับมันก็จะมาลอยติดตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าเราจะผ่านนะครับโอเค ก็ขอจบไปสำหรับ part นี้ครับด้วยสกอร์หกสิบเจ็ดใช้เวลาไป สี่จุดห้าหก นาทีโอเค เราก็ตายแค่แปดเออตั้งแปดตัว <laughs> แค่แปดตัวครับ เออก็ถ้าใครชอบก็สามารถกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ เฮ้ยก็ทุย ไม่เป็นไรครับถ้าอยากดู part ต่อไปก็กด subscribe นะครับขอบคุณครับ